สวัสดีครับทุกคนผมแซมเองนะครับผม มีรถสวยๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับเป็นหน้าใหม่ด้วยคราวนี้เป็น รีโว่ Smart Cab แบบมี Carry Boy นะครับ เป็นรถปี 2021 นะครับหน้าหมูป่านี่คันนี้เลย หน้าใหม่แล้วนะครับหน้าปัจจุบันเลย เลขไมล์ 49,000 ครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเป็นตัวเตี้ยนะ เป็นตัว 2.4 ตัว E นะครับผมได้แม็กด้วยนี่นะครับตัวนี้ มาดูด้านหน้าก่อนเลยดูไฟนี่ดูไฟ สวยๆใสๆสมบูรณ์นะครับผม นี่คือโฉมปัจจุบันเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับผม นี่กันชนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆเลย มาดูยางกันหน่อย นี่ นะครับ ยาง ปี 2021 นะครับสัปดาห์ที่ 32 นะครับ นี่นะครับก็ พอสมควรแล้วก็อาจจะลูกค้าอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับผม มา ตัวนี้กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวเป็นสีดำด้านนะครับ มือเปิดด้วยเช่นกันนะ ดูภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเนาะนะครับ ให้ดู นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับผม นี่ รถปี 2021 นะครับนี่ภาษี ต่อให้เรียบร้อยนะครับ มา แซมให้ดูเบลเลยดูเบลเลย นี่ครับ ปีนี้นะครับปี นี่ 2021 นะครับ 2021 นะ ในส่วนตัว Carry Boy ตรงนี้เราก็จดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ตัว Z Edition นะครับ ดูแชสซีเห็นไหมครับไม่มีสนิมนะสมบูรณ์สวยงามนะครับผม นี่ อันนี้เดี๋ยวแซมเก็บงานทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ Carry Boy ลงเล่มเรียบร้อย นะครับ มาลองมุดเลยละกัน นี่ดูช่วงล่างเห็นไหมครับ สวยงามอยู่เลย นี่นะครับล้ออะไหล่อยู่ครบ นะครับ มีคันนี้คันเดียวนะครับ ปี 21 หน้าใหม่ มา ลองดูเลขไมล์กันหน่อย นี่ครับ 49,716 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ พวงมาลัย นะครับเป็นแบบนี้ยังสมบูรณ์อยู่นี่ครับ ดูหน้าจอนะครับนี่ หน้าจอตัวนี้เป็นระบบสัมผัสแล้วนะครับนี่กดเข้าไปนี่ เป็นระบบสัมผัสแล้ว นะครับผม แอร์เป็นแบบแมนนวลปกตินะ เกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับผม โฉมปัจจุบันแล้วนะครับผม พวกร่องรอยตรงนี้แซมเก็บงานให้นะ ลองดูห้องเครื่องกันนิดนึง มา ลูกค้าดู นี่น็อตฝากระโปรงเป็นไงไม่ขยับนะ อีกฝั่งหนึ่งต้องหน้าตาเหมือนกันนี่นะครับ โลโก้สกรีนโตโยต้าเห็นไหมครับยังอยู่นะครับผม ดู แผ่นเพจนะครับไม่มีรอยยับนะครับ ตรงนี้แห้งๆนะครับผม นี่แห้งๆเลยนะครับ ดูคานนะครับกลมๆคมๆนะ นี่ตัว L อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับหม้อน้ำโตโยต้าสติกเกอร์ยังอยู่เดิมๆนี่ตัว R นะครับผมสวยงามนะครับคันนี้ รถปี 2021 นะครับหน้าหมูป่าหน้าปัจจุบันเลย สวยงามครับคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 2.4e ตัวเตี้ยแบบมีหลังคาแครี่บอยลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ราคา 449,000 บาทนะครับผม ปี 21 เลขไมล์ 49,716 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับผม ใครหาอยู่โทรหาแซมได้เลยนะครับ 0863543692 ครับ รถสวยครับแซมดูรถให้แล้วครับ แซมบอกเลยว่ารถถ้าแซมบอกสวยบอกสวยรถ เดิมบอกเดิมถ้ารถคันที่โดนแซมก็บอกว่าโดนครับเรามีหลายคันให้ลูกค้าเลือกนะครับผมรับรองว่าแซมไม่โกหกแน่นอนนะครับผม ขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ 0863543692 นะครับราคา 449,000 บาท ราคาเงินสดจบเลยราคานี้เลยนะครับผม 0863543692 นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม